เอาละครับภาพบรรยากาศสดๆณสนามพีระเซอร์กิตพัทยากลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะในการแข่งขัน Toyota Racing Car Thailand 2020 นะฮะสนามที่ 2 ในการแข่งขัน สับเปลี่ยนใหม่อีกแล้วครับเป็นรุ่นใหม่ครับ Special Car Club นะตอนนี้รถแข่งกำลังเข้าสู่grid start นะ30 คันเช่นเคยนะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องเขาเรียกอะไรการพากรถแข่งก็ต้องบอกปากทางพิษเปิดเวลานี้นี่ไงมันเป็นเสียงเอกลักษณ์ใช่ไหมเวลาเขา
นะ มาแล้ว
รุ่นนี้ครับ Special Car ขับ6รอบสนามเช่นเดิมครับ
ตอนนี้ นะทาง marshal ทางกรรมการก็ดูความเรียบร้อยนะ belt รัดดีไหม
ครับ ตรวจนะตรวจ
ยึดติดดีไหมนะฮะ ก็ตรวจเช็คกันไปนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านในเพจ Racing Car Thailand Channel นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาอ่านกันหน่อยครับมีอะไรมั่งเนี่ย นะครับ ครับ
มือถือผมแบตหมดไปรอบนึงแล้วครับต้องชาร์จอยู่นะฮะ
หมีบางกรวยครับสวัสดีครับคุณหมีบางกรวยสุดยอดนะฮะทรงยศท่อกระโทกนะฮะเกาะถนนเดีย
อย่าลืมนะเรื่องของการโปรโมทเรา เปิดเต็มที่เลยนะฮะในการโปรโมทผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆเกี่ยวกับรถที่ท่านดูอยู่นะ
ครับ
ดูอยู่ในขณะนี้ใครเป็นเจ้าของกิจการนะเจ้าของผลิตภัณฑ์มาโปรโมทเลย
สวัสดีครับกำนันแรมแม่โหผมนี่รอเชียร์กำนันเลยนะกำนันแรมนะครับจากทีมบัมเลอร์นะฮะ สวัสดีครับ คุณกฤษดานะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพีนะฮะบอกสนามหน้าเจอกันครับผมเจอกันครับ นะฮะสไลด์ออนตอนดึกนะเล้าใจ ดูก็พิมพ์มาเล้าใจ
เรา
ว่ามันน้องห่อริ้นเลยอ่ะ
มันจะหล่อใช่ไหม
ใช่เร้าใจ คุณเน็กอันนกนะเขาบอกว่าเชียร์พี่นก
เสียงเหมือน
CN Roof นะฮะ
อ๋อนี่ผู้หญิงใช่ไหมจากเสียนรูฟนะฮะ
ครับ ป้อมเรซซิ่งครับคลองเปรมชัดมากครับ ดีครับ28ช่างรันฮะ AC Delco นะคุณแหม่ม
มาครับนี่แหละครับ
นี่ใคร
กิจสตาร์ทอันดับที่1ครับขจรศักดิ์สวัสดิมงคล
สวัสดีครับสู้ๆนะครับสู้ๆครับ
หมายเลข320
นี่ครับเป็นไงพี่โมเนี่ยขึ้นเขาเรียกอะไรรู้ชื่อก่อน รายชื่อขึ้นอีกอะสุดยอดวะล่ะ
อ๋อนั่งทางในฮะ
นี่ไม่ธรรมดา
นั่งทางนอกไม่มีอะไรฮะ
แล้วครับ ทำไมกล้องเรามันไม่มีตัวดุกดิกดุกดิกไงมันเหมือนแบบส่องอะไรแล้วมันจะมีตัวดุกดิกดุกดิกอะที่เขาฮิตกล้องอะไรนะ
อ๋อ
กล้อง motion อะพอถ่ายแล้วจะมีคนกระดุกดิกกระดุกดิกกระดุกดิกได้นะ
มาดูอันดับที่2ครับ
โอ้โห
ทะเฮ้ยเป็นเล่นธนศักดิ์โชติเพิ่งแข่งไปตะกี้นะฮะ
ตอนนั้น เอ้ยลงจากรถบ้างข้าวอยู่ในรถหรือเปล่านะเราอ่ะ โอ้โหไม่ลงเลย แล้วเมื่อกี้ก็ห่างเขาเป็นทุ่งเลยนะไม่รอใครเลย
อ๋อเขาต้องรีบเอารถเข้าเก็บแล้วเพื่อที่มาออกใหม่ไงก็เลยรุ่นเมื่อสักครู่นี้ขับต่อไม่รอแล้วนะ
อ๋อ เออ วิ่งห่างเป็นทุ่งเลยฮะ
มาดูอันดับที่ 3 ครับโจเซอร์วิสนะเสีย Edition นะฮะ
ชยการ
ชัยการวัดอักษ
อักษรสอน
ร
ฮัลโหลฮัลโหล
เครื่องแจ๊ส L15 Turbo ขับเคลื่อนล้อหน้า
สุดยอดครับ ไม่รู้เมื่อวานเห็นมีคันหนึ่งไม่รู้คันไหนบ่นไปอ่ะของทีมเขาอ่ะ เห็นผมเดินไปที่พิษเขาเคาะกันใหญ่เลยเขาทุบกันปังปุ้งปังปุ้งปังโอ้โห
อ๋อแจ๊สอีกคันหนึ่งอะแจ๊ส GK เนาะ
ใช่ฮะสไลด์ไป
มาดูคันนี้ครับ SRC Shop ครับ 492 กรกฎยามโสภา
โอ้โหใส่หมวกกันน็อกครับใส่หมวกกันน็อกก่อนนะหล่อฮะหล่อฮะ เราต้องปลอดภัยฮะ นี่ฮะการแข่งขันแบบ New Normal นะครับที่คุณผู้ชมดมอยู่นี้นะฮะ
ยังเป็นรุ่น Car Club น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์กันอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจาก Car Club จบก็จะเป็นรุ่นประจำของรายการครับ3 4 5 คันนี้
ใครครับ
อนุวัฒน์ปัญญาวัฒนา
หล่อครับอนุวัฒน์สู้ๆนะอนุวัฒน์นี่ลงในคลาส B ครับ เขาจะแบ่งแบบคลาสนะฮะ Open มีคลาส A B C นะฮะ
อ่าฮะ
New Gen นะฮะ
New Gen ก็คือมือใหม่จูน
Junior ยังมีอ่ะ
นี่ครับคันนี้ที่เพิ่งเคาะเมื่อคืนนี้409เซีย
นี่นะมั้ง
Edition อีกหนึ่งคันครับ
ศิร
ศิรภพตั้งบุรณกุล
สู้ๆครับศิรภพสู้ๆครับ เราเชียร์นี่ครับผมเชียร์ครับนี่ฮะผมเชียร์ไปนี่ฮะ
สาวๆรู้สึกเขาย้อมผมมานานแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ
คนผมนี่ดำเลย
โอ้โหคุณจับสังเกตขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ย้อมมานะคุณ ใช่
ป้าย3 นาทีครับ ขึ้นแล้วครับดูครับทีมงานออกนะครับเห็นไหมฮะทุกคนต้องใส่แมสนะครับสวมแมสนะครับ สวมแมสอยู่ในสนามนะครับแล้วเราเป็นบรรยากาศแบบสนามปิดนะฮะเราไม่เปิดให้ ผู้ชมเข้ามาดูนะครับก็ชมกันสดๆทาง live streaming
ตอนนี้เสียงภาคยังไงขอให้คนทางบ้านเขาติหน่อยสิโปลีแคมคันนี้ครับ124ครับ
นี่ฮะ
ดำรงบุญทราทิพย์
ครับสวัสดีฮะ
เสียงฟังชัดไหม
124นี่กริดรับอันดับที่10นะโอ้โหตากล้องผมเดินไกลมากเลย สงสารเมื่อวานเห็นตากล้องเขาซ้อมถือนะเขาเดินไป2 กิโล
มา496โมตุนนะฮะ
ครับ นี่ฮะดูฮะใครครับ
กริดประหยัดทรัพย์
ประหยัดทรัพย์ครับเข้าทางพี่โมฮะประหยัดทุกอย่างฮะ
โอ้มากเลยครับเดี๋ยวลูกไม่มีนมกิน
ใช่ฮะนี่ฮะ
เดี๋ยว กินซิลิแลก
<laughs> เนี่ยเตชิฉายแสงครับ อ้าวนี่ครับ471ครับใครครับ
471อนุสรณ์มีสุข
มีสุขอ่ะโอ้โลบาเขียวนะครับ
เสียงของเราสองคนเป็นไงบ้างนะฮะ
ครับ
ช่วยคอมเมนต์กันมานิดนึงนะชัดไหมนะฮะดูจากจังหวัดไหนนะฮะ
สู้ๆครับ ครับชัดครับนี่คุณกฤษดาบอกมาแล้วครับว่าชัดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองจากรถก็คนชูป้ายนี่ครับที่สีสันครับใช่ครับคุณทรงยศครับ
เอซีเดโก้คันนี้ครับเชฟโรเลตครับหมายเลข28นิรันดร์ประหยัดทรัพย์
คุณนิรันดร์ประหยัดทรัพย์อีกคนหนึ่งครับ
อ้าวประหยัดแล้วประหยัดอีกฮะผมตอนนี้เขาก็มี2ประหยัดเหมือนกันนะสองคน
มีประหยัดนะ ฮะ ใช่ครับ พี่โมนี่เขาเรียกออมฮะ
ตูด อดิเทพมอเตอร์ 434ครับ
นี่ โอ้โหครับ434ครับกัญญพัฒน์มีวงครับอันดับที่15ของกิจสตาร์ทนะครับใช่ครับ434นะฮะ
อ้าวเหรอ
ผมสายตายาวพี่โมเขาไม่เห็นมอนิเตอร์อีกอันนึงครับคุณผู้ชมครับตรงที่ภาคเขาจะมีมอนิเตอร์ 3-4 อันนะ
487ครับ
487
487เอกณัฐพงศ์วิสิทธิพงศ์
เอกณัฐพงศ์วิสิทธิพงศ์ แม่ สู้ๆครับ นั่งนี่พุงนี่ชิดพวงมาลัยในแล้วเราอ่ะฮะ
หมุนทิศนี่ถ้าสะดือจุนออกมานี่ติดพวงมาลัยนะ
49 479ครับ479อะไรเนี่ย
ชาชิเรื่องพูน
โอ้โหชาชิโอ้หมวกสวยหมวกสวยอ้าวสตาร์ทเครื่องยนต์ครับป้าย1 นาทีขึ้นแล้วครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับความมัน
สตาร์ทเครื่องยนต์จาก Ready ของ Toyota นะฮะ
ครับ เนี่ยฮะเชียร์อะไรนะเชียร์แจ๊สโมบ้าพลังนะฮะ
ไอ้เจ้าโมเจ้าน้องโมฮะ
คุณพีรพงศ์
มันขับสุดจริงๆเดี๋ยวเขาต้องเจอน้องโซ่นะในรุ่นการแข่งขัน
ครับ หัวหินชัดเจน ครับ
F2 ด้วยขับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบนะฮะ
ครับนี่เดี๋ยวผมอ่านนะสมุทรปราการชัดเจนชัดแจ๋วครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราดูกันครับดูจากไหนครับดูจากขอนแก่นเลยโอ้โห
โอ้โห
ภาพเสียงชัดแจ๋วครับ
จ้ะ
คุณธนกิจครับ
สวัสดีทุกภาคทั่วไทยนะฮะ
ดูอยู่ปทุมธานีครับคุณวีรพลนะฮะสวัสดีครับคุณวีรพล ฝาก ไลค์แชร์ให้หน่อยนะครับคุณต้นราชานะครับ1 2 3 yes ชัดเจน
Yes
yes นี่ฮะ MBK ชัดมากฮะ
MBK นี่คือมาบุญครองเหรอ
ใช่ฮะ หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ผมก็ไม่รู้ฮะ นะฮะชัดแจ๋วนะฮะผู้ชายโอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวชื่อ Facebook เนี่ยนะผู้ชาย25เข้าใจไหมนี่เขาตั้งชื่อ
โอ้แปลกๆไปแล้ว
Facebook
safety car จากตรีเพชรอีซูซุเซลนำขบวนไปแล้วครับ formation lap ครับ1รอบสนามพร้อมกับจัดแถว rolling
บางทีก็ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ คุณอะไรเนี่ยคุณเวลภาพชัดเสียงชัดเยี่ยมครับ กดหัวใจให้ผมนะฮะกดหัวใจฮะอย่ากดโกรธพวกผมเลยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะ
เอานะฮะตอนนี้นะฮะเราขอย้ำเรื่องของการใส่แมสนะฮะตอนนี้ในสนามพีระเซอร์กิตพัทยานี่ก็เรียกว่าทุกคนนี่ใส่แมสกัน 100% นะฮะยังไงนะช่วยกันรักษา มาตรการการป้องกันของการระบาดโรคโควิดด้วยนะฮะ เราต้องย้ำนะฮะอย่ากาดตกนะครับอย่ากาดตก แล้วทุกจุดนี่เรามีหลากหลายจุดนะที่ วางเจลล้างมือนะฮะยังไงก็รักษาความสะอาดด้วยนะฮะเว้นระยะห่างการจับกลุ่มรวมกันนะฮะต้องไม่เกิน6คนนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกระทำตามตลอด2วันที่ผ่านมานะวันนี้เราก็ยังต้องทำตามมาตรการนี้อยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่คุณผู้ชมอยู่ในรุ่น Special Car Club นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมพันกว่าคนนะฮะที่เข้ามาดูนะครับ ดูฮะ
อย่าลืมนะครับ1 pit นะฮะรถแข่งจอดได้2คันมีคนทั้งหมด6คน และทุกคนต้องใส่แมสตลอดเวลานะฮะแล้วแต่ละ pit นะฮะต้องมีริบบิ้นกั้นนะฮะ ซึ่งกันและกันนะฮะเพื่อป้องกันคนเดินผ่านไปมาข้ามแต่ละ pit นะฮะขอย้ำเลยนะฮะผู้จัดการทีมช่วยจัดสรรพื้นที่ในแต่ละ pit นะฮะใช้ริบบิ้นหรือใช้เชือกกั้นด้วยนะฮะของแต่ละ pit นะครับเป็นกฎของกกทนะฮะ
ครับ ครับเป็นกฎนะครับ
ครับ
คือต้องทำ
ของการกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับ
ใช่ครับ
ชาวมอเตอร์สปอร์ตนะฮะ
และตอนนี้นะฮะ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ 1,200 คนครับเข้ามานะครับสวัสดีครับชมจากระยองชัดเจนชัดทุกอย่างครับยกเว้นคนชูป้ายใจเย็นๆจ้ะเดี๋ยวมีให้ดูทั้งวันจ้ะไม่ต้องใจร้อนนะจ๊ะ ครับเชียร์เบอร์15ครับ ชมจากระยองถ้าไม่ให้ไปชมในสนามรบกวนถ่ายทอดสดทั้ง2วันได้ไหมเดี๋ยวเราจะดูฮะ แหมเชียร์ใจเย็นๆฮะวันเดียวนี่ดูกันให้เยอะแชร์กันให้เยอะๆครับ
จ้า
ถ้าแชร์ถึง
วันเดียวที่ดูได้อิ่มหนำเลยนะเพราะเราตั้งกี่ชั่วโมงกับ8ชั่วโมงนะที่เรา
แบบ ใช่ฮะ
live streaming ในวันนี้นะฮะ
ครับ นี่ฮะเพื่อโอ้โหคุณนูโน่ฮะเฮียชัยรามินทาล้อแม็กนะบอกว่าติดตามชมครับพี่โม
จ้า
ติดตามชมพี่โมอยู่
ครับ
นะ ตามด่าพี่โมก็ได้นะฮะ
จะแทงหลังก็ได้นะ
<laughs> นุ่นบอกอะไรวะเข้ามาดูนะฮะ
<laughs>
นี่ฮะคุณนัทประเทศไทยครับปาจีนชัดเจนครับสวัสดีครับพี่น้องชาวปาจีนบุรีนะครับ อะไรเนี่ยครับ มีใครบ้างเดี๋ยวผมดูครับ FC 452ครับจากช่างวิทย์เต่าซิ่งนะครับ FC บางอู๊ดเสรีไทยครับ492ครับ สวัสดีป๋าเจมโอ้ป๋าชอบกินน้ำมันฉันรักเธอ
เจม on the world ทัวร์รอบโลก
71 71ไปทัวร์ตลอดอะ
ทัวร์อีกแล้ว ทัวร์อีกแล้ว
แกก็ทัวร์ไปเรื่อยป๋า
เดี๋ยวพาทัวร์ลง
ทัวร์อย่าพาทัวร์มาลงแถวนี้นะป๋านะ ฮะ
นะครับตอนนี้รถแข่งทั้งหมด30 ผมบอกระบุไม่ได้ครับตกนอกจอไปแล้วครับแต่เกิน 25 26 คันแน่นอนฮะ
มันเยอะ เพราะแบบ มันหลุด เอาง่ายๆฮะ30แน่โอ้โหนี่ฮะดูฮะคุณผู้ชมอย่าสงสัยนะฮะเขาทำไมเขาย่องช้าๆอย่างเงี้ย
เป็นการจัดแถว
เขาจัดแถวฮะ เดี๋ยวเขาจะ
จ้าแถว
เดี๋ยวให้นายสนาม ปล่อยเสียงกันหน่อยนะ เอาแล้วครับไฟแดงดับครับความมันของรุ่นนี้ครับ Special Car Club ครับโอ้โห
ชูดออกมาแล้วครับทางตรงในตอนนี้ครับผู้นำครับธนศักดิ์โชติ
โอ้โห
โชติธนศักดิ์โชติครับ
เอาอีกแล้วโชตีอีกแล้วโชด
อันดับ 2ขจรศักดิ์สวัสดิมงคลอันดับ 3 กรกฎยามโสภาเชการวัดอักษร
โอ้โห โอ้โห มาครับมาเดี๋ยวรอดูครับไล่เรียงกันอยู่นะฮะรถหนาเกือบ30 คันครับ
จ้าแถวกันให้ดี
เดี๋ยวเขาหาตำแหน่งของเขาก่อนครับ
ผมเหน่อแล้วจ้าแถวกันให้ดี
โอ้ผู้ชม 1,200 คนครับสวัสดีครับคนเข้ามาอยู่ในการแข่งขัน Racing Car Thailand สนามที่ 2 ครับ
รู้สึกตอนนี้นะฮะชการวัดอักษรได้กระโดดมาที่2ครับหมายเลข92คันนี้ครับจากเซียอีดิชั่นอันดับ1 ยังคงเป็นของธนศักดิ์
โอ้ โชด
โชตินะฮะจาก TTW กับรถสำรองนะฮะ
นะ นี่ขนาดรถสำรองนะโอ้โห
นี่ก็เซียอีดิชั่นอีกหนึ่งคันครับ
นี่ฮะที่เคาะเมื่อวานแล้วครับที่ผมบอก
409ครับสิริภพ
ครับผม
มาดู
นี่ฮะเดี๋ยว
คันข้างหน้า NA นะฮะอันดับ1ธนศักดิ์โชติอันดับ2เทอร์โบนะแจ๊สคันนี้
ห่างเป็นทุ่งอีกแล้วหรือเปล่า
แจ๊สน้อยคอยรักนะฮะ อันดับ3นี่ขจรศักดิ์สวัสดิมงคล320
320นะโอ้โหนี่ครับนี่กลุ่มอีกกลุ่มครับลงมาอัพยังไงฮะ ปาลงไปฮะต้องเปิดให้รถเร็วกว่าฮะเปิดให้รถเร็วแต่ผมช้อนในผมช้อนในฮะผมช้อนในฮะกลับเอามาฮะกลับมาครับเบียดกันมาครับคู่นี้เบียดกันมาครับเบียดกันมาครับยังไงครับโอ้โห345ปีดไปนิดนึงฮะกลับเข้ามาได้ฮะ
หมายเลข 345เอาแล้วครับเปิดอย่างนี้ครับ 345 BRD ก็ขึ้น อ่ะ อ้าวยังไงล่ะ คืนตำแหน่งไปคืนตำแหน่งเข้าไป
โอ้โหนี่กลุ่มกลางๆนะครับ ด
กรกฎยามโสภา
ู
AE คัน
โอ้โห นะโตโยต้านะเอาละครับฮอนด้าตีโตโยต้าไปครับโตโยต้าตีไปครับ เอาฮอนด้าฮอนด้าเอาฮอนด้ามา2คันครับเอาโตโยต้าหนีเว้ยหนีหนีหนี
อ้าว รถซิ่ง 90ทั้งนั้นเลย
เอา โอ้โห ขวัญใจเลยฮะบอกเลยนี่ครับพี่โมยังไงครับ
กรกฎยามโสภาทานจะทานฮอนด้าได้ไหมนะฮะ
ยังไงครับ 3 4 5นี่อันดับ5นะฮะ อันดับ4อันดับ5เนี่ยฮะ
มาดูภาพช้ามีอะไรเกิดขึ้นตรงไหนยังไงภาพรีเพลย์มาดูกันนะฮะ
ครับ อ้าวมีบางกรวย
มีบางกรวยเลี้ยวไม่เข้าซะแล้วหรือ
ไปนะฮะ นะฮะ มีกองยางฮะ
อันเดอร์ฮะ
มีกองยางอยู่ฮะ
เอามาดูกรกฎยามโสภาคันนี้ต่อฮะ
นี่ฮะ โบริแคมฮะ
โบริแคม
ก็เขาก็อยู่เนี่ยนะฮะ4 5 6ฮะกลุ่มนี้ เพราะ1 2 3เขาไปกันแล้วครับ เอายังไงครับยังไม่ได้ครับกัดกันอยู่ครับคู่นี้ ยังไล่บี้อยู่
492 345 กรกฎยามโสภากับอนุวัฒน์ปัญญาวัฒนา
นี่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ ดูฮะมีหลากหลายรุ่นนะครับของเรา
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม 420 เป็นกลุ่มประมาณ 9 10 11 อันดับ 9 10 11 12 นะประมาณนี้นะฮะ ขอขอบคุณนะฮะยางโตโยไทยโดยบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะฮะ ขอขอบคุณนะฮะรถยนต์อีซูซุดีแม็กนะฮะพลานุภาพพลิกโลกครับไวส์ออโตโมทีฟลิควิดนะฮะ PTT Lubricant รวมไปถึงนะล้อโลต้า by KPS Accessory ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันต่อฮะโอ้โหนี่ครับธนศักดิ์โชติช่วงมากครับทิ้งเป็นทุ่งอีกแล้วฮะ
เจอจราแต่อย่าลืมครับข้างหลังเขา
ยังครับยังมีมากดดันอยู่ไกลๆครับหมาย92ครับชยการวัดอักษรฮะนี่ฮะเข้ามา
น้องโมมาครับ จะให้ทิ้งห่างๆได้ยังไงครับ เดี๋ยวไม่รอครับเซียอีดิชั่นจัดเต็ม
ไม่ได้ ธนศักดิ์เกลจะไปไหนนี่อันดับ3ครับ320 ขจรศักดิ์สวัสดิมงคลรถสีเขียวคินคีนี่
3 อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
มาครับยัง
มันไม่ง่ายเหมือนรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะฮะธนศักดิ์โชตินะระวังหลังด้วย
ฮะ นี่ครับ social distance นะ <laughs> อันนี้ฮะ 345 อนุวัฒน์
3 4 5 อันดับที่ 5
อ้าวแหมเขายืดออกมาแล้วนะครับเขาเหมือนเขาแซงขึ้นมาได้นะครับ345นะครับ
หลุดมาแล้วฮะ
หลุดขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมแซงมาแล้วเห็นไหมผมบอกแล้ว
อ๋อที่แซงโตโยต้าขึ้นมานะ แซงกรกฎ
ใช่ครับขึ้นมาเป็นอันดับ4แน่นอนครับนี่นี่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ
เอาหน้า
เอาหน้าอะไรมาใส่เนี่ยโอ้โห
อินเทก้า3ประตูหน้า DC2
สร้างสรรค์เหลือเกินนะพนุ่ม นี่ครับนี่กลุ่มหลังๆนะครับ
4 3 4
ผมพยายามจับให้เห็นนะฮะเชียร์กันทุกคนครับ
พยายามให้เห็นหลายๆคันนะฮะไหนๆมาแข่งรถแล้วเราไปเอาออกสื่อแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ นะฮะโอ้โหนี่เป็นมาเป็นกลุ่มเลยฮะมาเป็นก้อนเลยฮะก้อนนี้เอาดูฮะดูครับมีโซนงโซนิกมีมาหมดเลยฮะเชฟโรลงโรเล็กมาหมดทุกรุ่นฮะ
เอามา
โอ้โหโค้งเขามาหมดฮะ
มีรถอะไรก็แข่งได้เรียกว่ามีรถอะไรก็แข่งได้กันดีกว่าเอารถทำให้มันมี roll bar นะฮะมีความปลอดภัยเรื่องของ
ครับ
safety 100% แล้วกัน
โอ้โหสวัสดีพี่น้องที่ชมกันอยู่ครับเกือบ 2,000 คนแล้วครับ
เอาโอ้โหส้วัสดีครับเดี๋ยวต้องทำเสียงหล่อๆไหมเนี่ย
โอ ย มาเอานี่ครับโอ้343 บาทออกไปครับกำลังดึงรถกลับเข้ามาครับเปิดทำไมครับเปิดปัดน้ำฝนทำไมครับ เปิดเพื่ออะไรครับ
เฮ้ยหรือว่าฝนตกนี่
ไม่ใช่ฮะ
กัญญาพัฒน์นะฮะ
มือลั่นฮะมือลั่นตกใจครับ
มือลั่นมือลั่น
เผลอลั่นไปฮะ เอาฮะโอ้320แหวกขึ้นมาครับนี่ครับ2 กับ3นะครับเอาแล้วครับ 2 3 มาใจกันเพราะว่ารถช้าเนี่ยแหละ
เอา มาแล้วใกล้กันแล้ว ขจรศักดิ์กับชยการเอาแล้ว
เอาละมันแล้วเฮ้ยมันแล้วพี่โมงานนี้
นี่คือไล่นอกรอบใช่ไหมเนี่ย
เอา ใช่อันนั้นมันนอกรอบไปแล้วไงพูดถึงรถช้าทำให้อันดับ2เนี่ยเขาเรียกว่า
อันดับ 3ขึ้น
ใช่อันดับ3เนี่ยใกล้ชิดขึ้นมา
คือชิดนะฮะ
อ้าวนี่ในกลุ่มนี้ฮะอันนี้น่าจะ
อันนี้ก็เป็นระดับ 4 5 6ประมาณนี้นะฮะ
4 5 6ครับ อ้าวโหคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วครับ4รอบสนามเหลืออีก2รอบเท่านั้นครับแป๊บเดียวเองฮะ
มาดูกรกฎยำโสภาแล้วก็ โอลิแคมคันนี้1 2 4นะฮะดำรงบุญธราทิพย์โอลิแคม
เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะ
อาจจะขึ้นไหม
เดี๋ยวจบรุ่นนี้ก็เป็น 465 นะฮะอย่าเปลี่ยนไปไหนนะฮะโอ้โหมันแน่นอนครับตลอดทั้งวันนะฮะ
มันทุกรุ่นทุกเลนเลย ไม่รู้ละแบตผมหมดไปแล้วรอบหนึ่ง
นี่ฮะธนศักดิ์โชติมาอีกแล้วครับมาไล่ชาวบ้านเขาจริงๆครับตะเกลเนี่ยโอ้โห
<laughs> คุณเตรียมสายชาร์จด้วยเอาละครับ
เอากล้องเอาแล้วครับ
ไปต่อไปรอแล้วนะขอผมขึ้นให้เตรียมลุกหลบไปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้เซียนรูปฮะต้องเปิดให้ฮะ
ผมไล่นอกรอบคุณเปิดทางผมหน่อย
เนี่ยฮะใครเชียร์เซียนรูปฮะเนี่ยคุณนก
เห็นธงฟ้าโบกสะบัดนั่นคือเป็นการบอกรถช้านะว่ามีรถเร็วไล่นอกรอบเนี่ยมาอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ มีรถนะตอนนี้ รอบสุดท้ายแล้วครับ
โอ
รอบสุดท้ายแล้วครับ
้ยชัยการวัดอักษรก็ยังอยู่อันดับที่2น่าตามยากจริงนะ
ครับโอ้โหดูฮะ
จะตามติดธนศักดิ์โชติเนี่ย
นี่ ขนาดเป็นรถสำรองของเขานะครับ เขาขับดีไหมฮะทีมงานนี้เขาถือว่าสุดยอดนะครับ
ใช่
คือรถเขามีปัญหาปุ๊บเขาเปลี่ยนเลยฮะ นี่ฮะนายช่างนะฮะนี่เห็นไหมขับรอครับขับในสนามอย่างนี้ครับติดสปอนเซอร์นะครับ
นะ
เราก็พยายามพูดออกอากาศให้นี่ฮะเปิดปัดน้ำฝนครับเปิดปัดน้ำฝนอยู่ครับ
แข่งแบบ อ๋อคันนี้ละ
ทำไมรู้ป่ะครับ ทำไมต้องเปิดรู้ป่ะครับ
มือลั่น
เปล่าครับเขาอยากให้มีภาพในสนามครับ
อ๋อเปิดทำไมฮะ
เขาเรียกช็อตฮะเขาเรียกช็อตแหมเขาเป็นฮะ
อย่านิ่งอย่านิ่งต้องมีอะไรเคลื่อนไหวฮะ
อย่านิ่ง เขาจะรู้ไงเดี๋ยวกล้องจับเฮ้ยแหมรู้มุมแล้วเราอ่ะ
เอาละครับมาดูอันดับที่1ในตอนนี้นะ
อย่าหาทำฮะ โอ้โหเกือบ 2,000 คนครับพี่น้องครับ
กำลัง โอ้ย เอาละครับธนศักดิ์โชติครับ TTW คันนี้ครับผ่านโค้งฮอนด้าแล้วกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายโตโยต้าแล้วหลังจากนั้นอีก300
แน่นอนฮะ
เมตรชูดเข้ามาเพื่อรับธงหมากรุกนี่แหละครับอีก300 เมตรครับมาครับ ไม่มีใครกดดันเขานะฮะนอกจาก ขับรถถอยหลัง
เรียบร้อย
<laughs> เอาละครับรับธงหมากรุกกันไปอันดับที่1ครับธนศักดิ์โชติครับ TTW อันดับ2มาแล้วครับฮอนด้าจากเซียอีดิชั่นอันดับ2ครับเจ้าโมครับชัยการวัดอักษรอันดับที่3
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยครับ
ยังไงเข้าแล้วครับขจรศักดิ์สวัสดีมงคล อันดับ4เราเข้ามาครับแหมมันจริงๆนะอันดับ4ยังไม่เข้ามาเข้ามายังครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บแม่เข้าไปแล้วครับ
อันดับ4เข้ามาแล้วครับอนุวัฒน์บัญชาวัฒนานะฮะขอแสดงความยินดีนักแข่งทุกท่านด้วยนะฮะ
สุดยอดนะฮะสุดยอดจริงๆครับมันมากครับในรุ่นนี้ครับ Special Car Club ครับ ยังไงครับอย่าเปลี่ยนไปไหนนะครับอย่าเปลี่ยนไปไหนนะครับ ดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆเลยนะครับ ผมก็ พยายาม ให้ เรียกว่าพูดให้ถึงพี่น้องนักแข่งทุกท่านแล้วครับ นี่ฮะชมหน้าแชมป์ของรุ่นนี้ครับ เรียกว่าเหนียวจริงๆฮะขับ2เลสติดแล้วเครื่องไม่เป็นไรยังรถยังดุดันแล้วไปได้ต่อเนื่องนี่ต้องชมทีมช่างนะฮะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์มันๆในรุ่นนี้กันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าเปลี่ยนไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับ